แจ้งข่าวเช้าวันที่ 20 ตุลาคม 65 นะครับทางเรื่องของความคืบหน้าเงินประกันรายได้เกษตรกร ความคืบหน้าของของขวัญปีใหม่ปี 66 นี้นะครับ รวมถึงเงินเยียวยาน้ำท่วม และเน้นย้ำการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแจ้งเตือนข่าวสารเช้าวันที่ 20 ตุลาคม 65 นะครับเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวเป็นหลักณตอนนี้นะครับรวมถึงเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทตอนนี้นะครับเน้นย้ำว่ายังรอที่ประชุมครม.อนุมัติอยู่ครม.ยังไม่อนุมัตินะครับถึงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะครับทั้งนี้ถ้าหากครม.อนุมัติเมื่อใดเมื่อนั้นก็จะมีการเริ่มจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะครับผมส่วนนะครับวันที่ 18 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมาที่ประชุมครม.ได้อนุมัตินะครับวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 100 บาทใน 3 เดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และก็ธันวาคมนะครับสำหรับเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มโดยตอนนี้ก็คือเติมเข้ามาที่บัตรคนจนแล้วอยู่ที่ 45 บาทอีก 55 บาทก็จะได้รับการเติมในลำดับต่อไปนะครับผมซึ่งคาดว่า น่าจะมีการเติมแล้วนะครับผมหากเงินเข้าไม่เข้าอย่างไรสำหรับเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มก็รายงานบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนถ้าหากเป็นหาบเร่แผงลอยนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเดือนละ 100 บาทสำหรับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มเป็น 3 เดือนด้วยกันตั้งแต่เดือนตุลาคมคือเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเดือนหน้าแล้วก็เดือนธันวาคมสิ้นปีนี้เป็นเวลา 3 เดือนด้วยกันแต่ถ้าหากเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปกติจะได้รับอยู่ที่ 100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับผมส่วนเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับที่จะได้ครัวเรือนละ 3,000 บาทนั้นยังรอสรุปจำนวนผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำว่าถ้าหากมีการอนุมัติจากที่ประชุมก็จะมีการอนุมัติเงินช่วยเหลือแล้วก็จ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับผมครัวเรือนละ 3,000 บาทรวมถึงเงินเยียวยาเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยด้วยนะครับผมส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนั้นนะครับสามารถขอรับการช่วยเหลือ ทั้งการพักชำระหนี้ลดเงินต้นและดอกเบี้ยการสนับสนุนด้านสินเชื่อ จากสถาบันการเงินนะครับอาทิเช่นธนาคารออมสินธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับผมสถาบันการเงินเหล่านี้สามารถไปขอนะครับความช่วยเหลือได้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นลูกค้าของสถาบันการเงินเหล่านี้นะครับผม ส่วนของขวัญปีใหม่นะครับของขวัญปีใหม่ปี 2566 นี้นะครับ จากแหล่งข่าวก็คือรัฐบาลจะเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ซึ่งก็ได้แก่เป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 6 โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ โครงการช็อปดีมีคืนหรือโครงการช็อปช่วยชาตินะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นโครงการที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้และคาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมครม.นะครับในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผม ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังมีโครงการที่ยังคงดำเนินการอยู่ก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ที่ได้รับวงเงิน800 บาทนะครับแล้วก็ใช้ให้หมดภายในเดือนนี้เดือนตุลาคมนี้สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รวมถึงโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่มีการเติมเงินเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200 บาทในวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาและ เติมเงินเข้าที่บัตรประชาชนเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้กับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ200 บาทเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเติมเข้ามาที่บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับผม ซึ่งวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนี้นะครับก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนตุลาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนท่านผู้ชมครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นมีการขยายเวลาการเปิดลงทะเบียนออกไปนะครับผมจนถึงสิ้นเดือนนี้เช่นเดียวกันทั้งทางการลงทะเบียนผ่านออนไลน์แล้วก็ผ่านทางหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับทางออนไลน์ก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ทางหน่วยงานรับลงทะเบียนก็ได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกแห่งธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส.ธนาคารออมสินหรือสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยานะครับผมสามารถไปยื่นลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันได้ผู้ที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสามารถยื่นลงทะเบียนได้ทุกคนนะครับสามีภรรยาก็ต้องแยกกันลงทะเบียนด้วยนะครับผมใครที่ มีข้อสำคัญก็คือใครที่ตามคู่สมรสไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ สามารถใช้หนังสือประกอบพิจารณานะครับในการประกอบยื่นลงทะเบียนได้สำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสแล้วตามคู่สมรสไม่ได้ก็สามารถใช้หนังสือประกอบพิจารณาในการยื่นลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วนะครับผม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับต้องมีหน้าที่ในการกลับมาตรวจสอบสถานะผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราว่าผลของเรานั้นลงทะเบียนไปถูกต้องหรือไม่ผลเป็นอย่างไรนะครับผมซึ่งต้องดำเนินการตามคำแนะนำของระบบนะครับบางคนก็ต้องไปยื่นเอกสารอยู่บางคนก็ลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับใครที่ขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์อันนี้รอการประกาศผลในเดือนมกราคมปีหน้าว่าท่านจะผ่านคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ถ้าหากได้รับสิทธิ์ก็จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับผมถ้าหากใครขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อันนี้ให้ติดต่อหน้าที่ว่าการอำเภอเพื่อตรวจสอบข้อมูลคู่สมรสและข้อมูลของบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับหากข้อมูลถูกต้องแล้วก็ไปดำเนินการยื่นแก้ไขข้อมูลต่อที่หน่วยงานรับลงทะเบียนเดิมที่ท่านไปยื่นลงทะเบียนอีกครั้งนะครับผม คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมมีคำแนะนำไว้ที่เว็บไซต์ของใหม่สงกรานต์ .com นะครับแล้วก็จะมีคำแนะนำว่า ขึ้นสถานะแบบไหนต้องดำเนินการอย่างไรผมมีคำแนะนำไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ .com นะครับสามารถเข้าไปดูกันได้ว่าต้องดำเนินการอย่างไรเบื้องต้นนั้น ผลสถานะของท่านนะครับต้องขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ถือว่าจะโอเคนะครับมกราคมปีหน้าตรวจสอบใหม่อีกครั้งว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ถ้าหากขึ้นสถานะนอกเหนือจากนี้ต้องรีบดำเนินการนะครับหรือว่ารอตามคำแนะนำของระบบด้วยนะครับผมซึ่งการประกาศผลนั้นจะประกาศผลทุกวันศุกร์นะครับอย่างเช่นว่าถ้าใครลงทะเบียนวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับก่อนวันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็จะสามารถตรวจสอบในวันศุกร์ถัดไปนะครับผมแต่ถ้าหากใครลงวันศุกร์นะครับถึงวันพฤหัส อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะข้ามไปอีกตรวจสอบอีกวันศุกร์หนึ่งอีกศุกร์ถัดไปนะครับผมจากนี้ก็มันมาตรวจสอบมันมาเช็ค ผลสถานะของท่านว่าเป็นอย่างไรด้วยเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องแล้วก็จะ ไม่พลาดสิทธิ์โอกาสในการได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับจากรัฐบาลนะครับผมโอเคท่านผู้ชมใครมีคำถามเพิ่มเติมอย่างไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับอากาศเริ่มเย็นลงแล้วท่านผู้ชมอุณหภูมิลดลงแล้ว1-2 องศาโดยเฉพาะไทยตอนบนนะครับโดยรักษาสุขภาพของตัวเองให้อบอุ่นแข็งแรงสมบูรณ์กันด้วยนะครับผมสู้ๆกับมาทำงานวันใหม่วันนี้ด้วยนะครับวันพฤหัสที่ 20 ตุลาคม 65 ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ